สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเอื้องจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษากันค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ จะไปทัศนศึกษากันเดี๋ยวตามครูเอื้องมาเลยนะคะว่า เราจะไปทัศนศึกษากันที่ไหนตามครูเอื้องมาเลยค่ะ สยามโอเชียนเวิลด์ เป็นอุทยานสัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บนพื้นที่กว่าหมื่นตารางเมตร ตั้งอยู่ชั้นใต้ดินของห้างสยามพารากอน ภายในแบ่งออกเป็น เจ็ด โซน มีทั้งปลาทะเล ปลาน้ำจืด และสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่าง อุโมงค์ดูปลาใต้น้ำขนาดยาว แท้งน้ำแสดงธรรมชาติใต้ทะเล ระดับความลึก แปด เมตร มีสัตว์หายากหลายชนิดเช่น ปูแมงมุมยักษ์ มังกรทะเลวิดดี้ ปลาแมงป่องและอื่นๆอีกมากมายนะคะ และการแสดงโชว์ที่น่าสนใจหลายอย่าง เป็นที่เที่ยวที่เหมาะกับครอบครัว เข้าชมได้ทุกเพศทุกวัย โซนภายในสยามโอเชียนเวิลด์แบ่งออกเป็น เจ็ด โซนดังนี้ โซนที่หนึ่ง แปลกประหลาดและอัศจรรย์ โซนที่สอง แนวปะการัง เด็กๆจะได้พบกับปะการังมากมายที่ไม่เคยได้พบเห็นมาก่อนเลยค่ะ ลองดูสิคะ นั่นปูอะไร สีสันสวยงามมากเลยค่ะ โซนที่สาม กฎเหล็กเพื่อการอยู่รอด มุมนี้เป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ ลึกตั้งแต่ชั้นบนลงไปถึงชั้นล่าง มีที่นั่งให้ดูปลาเพลินๆ ที่ชั้นล่างจะยืนดูได้อย่างใกล้ชิด ปลาไหลสวนลายจุด เป็นปลาที่มีรูปร่างยาวขนาดเส้นเชือก มีความยาวสูงสุด หกสิบ เซนติเมตร เดินชมปลาเพลินๆ อากาศเย็นๆ ก็มาถึงโซน Sea House Kingdom หรืออาณาจักรม้าน้ำ หลังจากผ่านส่วนนี้ไปแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่โซนที่สี่ ป่าดงดิบชื้น ทางเข้าโซนนี้ จำลองบรรยากาศแบบอเมซอน การแสดงให้อาหารปลาน้ำจืด มีการแสดงวันละสองรอบ สิบสองนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกา เป็นการแสดงให้อาหารปลา อุโมงค์ปลาเป็นอุโมงค์ที่ค่อนข้างยาวกว่าที่อื่น มีปลาทะเลหลายชนิด ปลาตัวใหญ่ก็มีเช่น ปลาฉลาม ปลากระเบน การชมปลาในอุโมงค์ทำให้เราเห็นปลาได้อย่างใกล้ชิด เพนกวินที่อยู่ในสยามโอเชียนเวิลด์ส่วนใหญ่จะเป็นเพนกวินฮัมโบ ตัวจะไม่ใหญ่มาก มีสีขาวดำเราเดินมาโซนแมงกระพรุนโดยไม่รู้ตัว โซนนี้เป็นโซนสุดท้าย ในห้องมีจอใหญ่ๆ เปิดไฟเรืองแสง ให้ตกกระทบแมงกะพรุนเป็นสีสะท้อนแสงดูสวยมาก เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากการที่เด็กๆ ได้ไปทัศนศึกษาออนไลน์ เด็กๆ ชอบโซนไหนของ Ocean World บ้างคะ ส่วนคุณครูเอื้องนะคะ จะชอบโซนนกเพนกวินค่ะ เพราะว่ามันจะมีความสดใสน่ารักมากเลยนะคะ ช่วงเวลาวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ เด็กๆ คนไหนที่มีความสนใจ อยากจะไปเที่ยวนะคะ ก็เชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ไปค่ะนะคะ ที่ Ocean World นะคะ สยาม Ocean World นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาตรการโควิดนะคะ เวลาเด็กๆไปก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ